เขาปฏิเสธผู้หญิงทุกคนยกเว้น one night stand แต่คุณจะไม่เชื่อว่าเธอคือใครเมื่อเขาค้นพบความจริง เกมนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของธุรกิจแต่เต็มไปด้วยการหักหลังและการเสียสละ CEO ผู้ยิ่งใหญ่จะเสียทุกอย่างที่เขาสร้างขึ้นได้หรือไม่ ทุกการตัดสินใจจะนำเขาไปสู่จุดสิ้นสุดที่เขาไม่เคยคาดคิด คุณคิดว่าเขาจะเอาชนะได้ไหมหรือจะถูกทำลายจากมือของหญิงสาวคนนี้ ติดตามเรื่องราวของการทรยศและความลับที่ซ่อนอยู่จนถึงตอนสุดท้าย อย่าพลาดคลิปนี้ที่เปิดเผยทุกอย่างที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน กดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกความตื่นเต้นและความลับที่รอคุณอยู่ CEO ปฏิเสธผู้หญิงทุกคนยกเว้นวันในของเขาแต่ต้องช็อกเมื่อค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเธอ ห้องประชุมใหญ่เงียบสนิท แสงไฟสีขาวส่องสะท้อนบนโต๊ะกระจกเงาวับ อีธานฟรอส CEO หนุ่มผู้เย่อหยิ่งกวาดตามองหญิงสาวที่ยืนเรียงแถวอยู่ตรงหน้า แต่ละคนงดงามเพียบพร้อมแต่ไม่มีใครสะดุดตาเขา ฉันไม่ต้องการใครทั้งนั้น เขาพูดเสียงเรียบแต่เย็นเยียบดุจน้ำแข็ง เสียงพนักงานกระซิบกระซาบด้วยความตกใจ อีธานไม่เคยมองใครนานเกิน5 วินาที ไม่มีใครเคยทำให้เขาสนใจได้เลย ยกเว้นเธอ หญิงสาวที่เขาใช้เวลาหนึ่งคืนด้วยเมื่อ3 เดือนก่อน เธอหายไปจากชีวิตเขาราวกับฝัน ทิ้งไว้เพียงเงาจางๆในความทรงจำ เขาสืบหาเธอทุกทางแต่ไม่มีวี่แวว แต่แล้ว ประตูห้องประชุมเปิดออก เสียงส้นสูงกระทบพื้นหินอ่อนดังก้อง อีธานเงยหน้าขึ้น หัวใจของเขาเต้นสะดุดไปหนึ่งจังหวะ เธอ หญิงสาวคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้าเขา ในชุดสูทสีดำสง่างามดวงตาคมกริบไร้ความหวาดหวั่น เธอไม่ใช่แค่ผู้หญิงธรรมดา เธอคือประธานบริษัทคู่แข่ง อีธานนิ่งงันสมองของเขาปฏิเสธที่จะเชื่อสิ่งที่เห็น เธอไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาที่เขาคิดว่าเป็นแค่คืนชั่วคราว เธอคือเอวาคิงสตันทายาทตระกูลธุรกิจระดับโลก เจ้าของอาณาจักรที่เขาเพิ่งประกาศสงครามทางธุรกิจด้วยเมื่อวานนี้ อีธานกำมือแน่นความรู้สึกบางอย่างแล่นพล่านไปทั่วร่าง คุณคำพูดสะดุดอยู่ที่ริมฝีปากเขาไม่รู้ว่าควรพูดอะไร เอวาส่งยิ้มเล็กน้อยแต่เป็นรอยยิ้มที่เย็นชาและเต็มไปด้วยความเหนือกว่า สวัสดีค่ะคุณฟรอสต์น้ำเสียงของเธอมั่นคงไร้ซึ่งความลังเล อีธานพยายามควบคุมตัวเองแต่ทุกอย่างกำลังสั่นคลอน เขาคิดว่าเธอเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาที่เขาพบในค่ำคืนหนึ่ง แต่เธอกลับเป็นศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาในตอนนี้ ทุกสายตาในห้องประชุมจับจ้องไปที่ทั้งสองคน บรรยากาศตึงเครียดราวกับมีพายุซ่อนอยู่ในอากาศ เอวาก้าวไปข้างหน้าดวงตาของเธอจับจ้องมาที่เขาโดยตรง ไม่คิดว่าจะได้เจอกันอีกใช่ไหมคะ เธอกล่าวเบาๆแต่ทุกคำพูดเต็มไปด้วยพลัง อีธานขบกรามแน่นหัวใจของเขาเต้นแรง เขาไม่รู้ว่าคืนนี้เขาจะเสียอะไรมากกว่าที่คิด คุณต้องการอะไร อีธานเอ่ยเสียงต่ำดวงตาคมกริบจับจ้องเธอไม่ละสายตา เอวาเอียงคอน้อยๆดวงตาของเธอเปล่งประกายความเหนือกว่า ฉันแค่เข้ามาทักทายค่ะ ริมฝีปากของเธอคลี่ยิ้มแต่ไม่แตะต้องดวงตา อีธานสัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่แผ่กระจายออกมาจากตัวเธอ ทุกอย่างที่เขาเคยคิดเกี่ยวกับเธอพังทลายลงในเสี้ยววินาที เธอไม่ใช่หญิงสาวธรรมดาที่เขาพบในคืนนั้น เธอคือปีศาจในร่างนางพญา คุณตั้งใจจะเล่นเกมอะไร เสียงของเขาเย็นชาแต่ภายในเต็มไปด้วยความร้อนรน เอวาโน้มตัวเข้าใกล้เล็กน้อยจนเขาได้กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆที่คุ้นเคย เกมเหรอคะ ฉันว่าคุณน่าจะรู้ดีกว่าฉันนะว่าใครเป็นคนเริ่ม อีธานกำหมัดแน่น ใช่ เมื่อวานนี้เขาเพิ่งประกาศสงครามทางธุรกิจกับบริษัทของเธอ โดยที่ไม่เคยรู้เลยว่า เธอคือผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงที่เขาไม่เคยลืม และตอนนี้เธอกลับมายืนอยู่ตรงหน้าเขาพร้อมกับอำนาจที่สามารถบดขยี้เขาได้ทุกเมื่อ ฉันไม่เล่นเกม อีธานกล่าวหนักแน่นพยายามควบคุมอารมณ์ เอวาหัวเราะเบา ฮ่าฮ่างั้นเหรอคะ แปลกจัง ฉันคิดว่าคืนนั้นคุณชอบเล่นเกมกับฉันเสียอีก เสียงกระซิบของเธอแทงลึกเข้าไปในอกของเขา อีธานกัดฟันแน่นดวงตาของเขาวาวโรจน์ คุณต้องการอะไรจากฉัน เอวาเอนตัวกลับยืนเต็มความสูง ฉันต้องการชนะ เธอพูดชัดถ้อยชัดคำ บรรยากาศในห้องประชุมหนักอึ้ง พนักงานทุกคนไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง อีธานจ้องมองเธอรู้สึกถึงความเยือกเย็นที่แผ่กระจายออกมาจากตัวเธอ นี่ไม่ใช่ผู้หญิงที่เขาเคยโอบกอดในคืนนั้น นี่คือศัตรูที่อันตรายที่สุดที่เขาเคยเผชิญหน้า และเขากำลังจะเสียการควบคุมทุกอย่าง ความเงียบในห้องประชุมตึงเครียดขึ้นอีกขั้น เสียงลมหายใจของทุกคนกลายเป็นเสียงที่ชัดเจนและหนักหน่วง อีธานรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังหลุดออกจากมือ เขาเคยคิดว่าตัวเองคือผู้ควบคุมทุกอย่าง แต่ตอนนี้เขาแทบไม่มีทางหนี เอวายิ้มอย่างไม่รีบร้อนเธอไม่พูดอะไรเพิ่มเติม เธอแค่ยืนอยู่ที่นั่นดวงตาของเธอไม่ละสายจากเขาแม้แต่เสี้ยววินาที ความรู้สึกเย็นยะเยือกเริ่มซึมซาบเข้าไปในกระดูกของเขา เขารู้ว่าเธอไม่ได้แค่ต้องการความสำเร็จในธุรกิจ เธอต้องการทำลายเขา คุณคิดว่าคุณจะชนะได้ยังไง อีธานถามเสียงขรึม ไม่ใช่แค่ชนะ แต่ทำให้คุณรู้สึกถึงการสูญเสียทุกอย่างที่คุณรัก คำพูดของเธอดังก้องในหูของเขา และในขณะที่อีธานพยายามหาทางรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันนี้ เธอได้เดินไปยังหน้าจอโปรเจคเตอร์ที่ตั้งอยู่ในมุมห้อง นิ้วของเธอลูบผ่านหน้าจอกระแสไฟฟ้าผ่านไปในห้อง ทันใดนั้นภาพกราฟิกต่างๆเกี่ยวกับบริษัทของเขาก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ อีธานตะลึงกับสิ่งที่เห็น ข้อมูลที่เขาคิดว่าเป็นความลับ ข้อมูลที่เขาพยายามซ่อนจากทุกคน กลับถูกเผยแพร่ตรงหน้าเขา นี่มัน เขากลืนคำพูด คุณทำแบบนี้ได้ยังไง เอวาหันมายิ้มบาง ฮ่าฮ่า คุณไม่ควรคิดว่าไม่มีใครรู้จักคุณดีพอ อีธานรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายลงรอบตัว ทุกสิ่งที่เขาเคยสร้างขึ้นมา ทุกความมั่นคงที่เขาคิดว่าเขามี กำลังจะสูญสลายไปอย่างรวดเร็ว คุณคิดว่าผมจะยอมแพ้เหรอ เขากัดฟันกรอด ไม่ค่ะ เอวาตอบกลับอย่างมั่นคง แต่คุณจะต้องเจ็บปวดมากก่อน ทุกคำที่ออกจากปากเธอเหมือนมีแรงดึงดูดที่ไม่สามารถต้านทานได้ อีธานรู้สึกเหมือนกำลังจมลงในน้ำลึกความรู้สึกที่เขาไม่เคยคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นกับเขา เกมนี้ไม่จบง่ายๆหรอกครับ อีธานพูดเสียงต่ำ มันเพิ่งเริ่มต้นต่างหาก เอวายิ้มกรุ้มกริ่ม รอยยิ้มของเอวาเต็มไปด้วยความหมายซับซ้อน เหมือนกับว่าเธอกำลังท้าทายอีธานให้เผชิญกับสิ่งที่เขากลัวที่สุด อีธานรู้สึกถึงความเย็นที่เริ่มแพร่กระจายจากเธอไปทั่วห้อง เขาพยายามจะคิดหาทางหนีแต่ตอนนี้ไม่มีทางไหนที่จะหลบหนีจากเธอได้ ทุกสิ่งที่เขาเคยมั่นใจตอนนี้เริ่มสั่นคลอน เธอไม่ได้เพียงแค่เป็นคู่แข่งในธุรกิจแต่เป็นคนที่รู้ทุกสิ่งเกี่ยวกับเขา คุณคงไม่คิดหรอกว่าผมจะยอมแพ้ง่ายๆแค่เพราะคุณพูดแบบนี้ เสียงของเขายังคงมั่นคงแต่ภายในนั้นมีความวิตกกังวลแฝงอยู่ เอวาหัวเราะในลำคอสียองของเธอเยือกเย็น คุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอคะ เธอหยุดพูดและมองเขาด้วยสายตาที่มองทะลุไปถึงจิตใจของเขา เกมนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการยอมแพ้ค่ะ มันเกี่ยวกับการทำให้คุณรู้สึกถึงการสูญเสียทุกอย่างที่คุณรัก สิ่งที่คุณให้ความสำคัญมากที่สุด มันกำลังจะหายไปจากมือคุณในไม่ช้า อีธานรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเริ่มหมุนช้า ฮ่าฮ่า เขาพยายามควบคุมความรู้สึกที่เริ่มปั่นป่วนภายในใจ ถ้าคุณคิดว่าแค่การเปิดเผยข้อมูลจะทำให้ผมพัง คุณคิดผิด เขาตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความตั้งใจ แต่ในใจลึกๆเขากลับเริ่มรู้สึกถึงความกลัวที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน เอวัสตากับเขาอย่างเยือกเย็น คุณกำลังจะรู้ว่าผมสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด และทันใดนั้นเธอก็หมุนตัวเดินออกไปจากห้องประชุม เสียงฝีเท้าของเธอดังก้องในห้องที่เงียบสงัด อีธานยังคงยืนอยู่ตรงนั้น มองไปที่หน้าจอที่เต็มไปด้วยข้อมูลที่ถูกเปิดเผย เขารู้สึกเหมือนตัวเองถูกทิ้งไว้ในความมืด และในหัวของเขาก็เต็มไปด้วยคำถาม เธอจะทำอะไรกับฉันต่อไป คำถามนี้เริ่มกลายเป็นความจริงที่น่ากลัว และอีธานรู้ว่าเขากำลังจะต้องเผชิญหน้ากับการสูญเสียที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น อีธานยืนอยู่ในห้องประชุมที่เงียบสงัดหัวใจยังเต้นแรงและกระวนกระวาย เขาหันไปมองที่หน้าจอโปรเจคเตอร์อีกครั้ง ข้อมูลทั้งหมดที่เขาเคยพยายามปกปิดตอนนี้ถูกเปิดเผยให้ทุกคนเห็น การสูญเสียเริ่มแผ่ขยายเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว เขารู้ว่าทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ความรู้สึกภายในเขากลับไม่ใช่แค่ความพ่ายแพ้ มันคือการเรียนรู้บางอย่าง สิ่งที่เขาเคยมั่นใจและยึดถือมันกำลังพังทลายไปตามกระแสลม แต่สิ่งที่เหลืออยู่ในใจเขาคือการตระหนักว่าความจริงบางอย่างไม่สามารถหลบเลี่ยงได้ และบางครั้งการเสียสละทุกอย่างก็อาจจะเป็นหนทางที่จะเริ่มต้นใหม่ เอวายืนอยู่ข้างนอกห้องประชุมเธอหันกลับมามองผ่านกระจกบานใหญ่ รอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความพอใจ เกมนี้จบแล้วค่ะ เสียงของเธอเบา ฮ่าฮ่าแต่สำหรับอีธานมันเป็นแค่การเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เขาลืมตาขึ้นอีกครั้งและก้าวออกจากห้องประชุม ไม่ใช่เพื่อหลบหนีแต่เพื่อก้าวไปข้างหน้า เขารู้ว่าเขาจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่โหดร้าย และบางทีการสูญเสียอาจทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นในวันพรุ่งนี้ และเมื่อเขาก้าวออกจากอาคารธุรกิจสูงตระหง่านนั้นเขาไม่รู้ว่าฝันร้ายนี้จะจบลงเมื่อไหร่ แต่เขารู้ว่ามันคงไม่ทำให้เขาหยุดเดินต่อไป ในโลกที่เต็มไปด้วยการต่อสู้และการเปลี่ยนแปลง การเผชิญหน้ากับความจริงคงเป็นแค่การเริ่มต้นใหม่สำหรับเขา